ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณกำลังวางแผนเกษียณนะฮะแต่ว่ากังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยเพราะอเมริกาขึ้นภาษีแล้วก็ประเทศต่างๆก็มีการตอบโต้นะฮะ คุณจะทำอย่างไรกับพอร์ตเกษียณของคุณดี จะถือเงินสดไว้เฉยๆก็กลัวเงินเฟ้อนะฮะจะลงทุนเชิงรุกนะครับก็กลัวตลาดผันผวน วันนี้นะครับก็เลยมาชวนทุกท่านคุยนะฮะว่าแล้วเราจะปรับพอร์ตเกษียณอย่างไรเพื่อที่จะรับมือกับเศรษฐกิจโลกถดถอยนะฮะ ผมมี4กลุ่มหลักทรัพย์นะครับที่อยากจะแนะนำให้ท่านลองนะฮะ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มหุ้นปันผลคุณภาพสูงนะฮะ ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวลงนะฮะหุ้นกลุ่มเติบโตนะครับมักจะเจ็บหนักนะฮะแต่หุ้นที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอโดยเฉพาะในกลุ่มที่คนยังจำเป็นต้องกินต้องใช้นะฮะอย่างเช่นยาอาหารพลังงานนะฮะจะช่วยสร้างกระแสเงินสดในพอร์ตของเราแล้วก็มีโอกาสผันผวนน้อยกว่า ถ้าในไทยนะครับก็อาจจะมองหุ้นสาธารณูปโภคนะฮะหรือว่ากองทุนปันผลนะฮะ ก็กลุ่มนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจโดยควรที่จะเน้นไปที่ defensive stock นะฮะ กลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มตราสารหนี้ภาครัฐหรือพันธบัตรคุณภาพนะฮะ ถ้าหากเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยอีกครั้งนะฮะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าหากอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับมูลค่าของตราสารหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้น การลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐแล้วก็ตราสารหนี้ที่มีเกรดดีฮะคุณภาพดีก็เป็นทางเลือกที่เราสามารถกระจายการลงทุนลงไปได้นะฮะ แล้วก็เหมาะกับพอร์ตเกษียณนะครับที่ต้องการความมั่นคงแล้วก็ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ นะฮะ กลุ่มที่3นะครับก็คือทองคำนะฮะเพราะว่าถ้าหากเศรษฐกิจโลกแย่ลงนะครับมีแนวโน้มที่อาจจะเกิดภาวะสงครามโลกครั้งที่3นะฮะซึ่ง ถ้าหากเกิดภาวะสงครามขึ้นนะฮะตัวทองคำนะฮะก็จะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นนะฮะดังนั้นถ้าหากใครยังไม่มีพอร์ตที่ลงทุนในทองคำนะฮะอาจจะต้องทยอยเก็บแล้วนะฮะ อีกอย่างนะครับทองคำนะครับยังเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยในการกระจายความเสี่ยงได้ดีนะฮะแต่ก็ต้องกำหนดสัดส่วนที่เหมาะสมนะฮะไม่มากเกินไปแต่ก็ไม่น้อยเกินไปหรือไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็ ส่วนที่4นะครับก็จะเป็น กองทุนผสมนะครับแบบปรับสัดส่วนอัตโนมัตินะฮะ ถ้าหากเราไม่สะดวกที่จะบริหารเองนะครับการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับที่เขามีการปรับพอร์ตตามสถานการณ์โดยผู้จัดการกองทุน ที่เก่งนะฮะก็จะช่วยให้เรา ไม่ต้องยุ่งยากในการจัดพอร์ตนะครับแล้วก็ยังช่วยลดความผันผวนของพอร์ตได้ด้วยนะฮะ สรุปนะครับก็คือพอร์ตเกษียณนะฮะควรที่จะเน้นความมั่นคงนะฮะกระแสเงินสดและที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงนะฮะ อย่าปล่อยให้พอร์ตแตกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ วางแผนดีๆนะครับเพื่อชีวิตหลังเกษียณที่มั่นคงแล้วก็สบายใจนะฮะ นอกจากนี้นะครับลองดูเรื่องของการลงทุนในภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็พยายามอย่าไปลงทุนในกลุ่มที่เขามีความขัดแย้งกันนะฮะเพราะถ้าเขา เกิดสงครามขึ้นมาเมื่อไหร่อะฮะอันเนี้ย การลงทุนของเราเนี่ยก็อาจจะขาดทุนได้นะฮะ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากการรับฟังคลิปในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจ Supat Share เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ